ติดเล่นไงเฮ้ยผมจริงจังละผมผมผมเอาจริงละผมจริงๆละเล่นจริงๆละเล่นดีๆละเล่นดีๆละ เดี๋ยวทำไมวันนี้ผมกางได้ลิงเกอร์ไม่ออกวะตะกี้นี่มันเป็นอะไรเนี่ย เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ซีซ่าศูนย์หนึ่งนะครับผม และครั้งนี้นะครับผมก็ได้กลับมาทำ challenge อีกเช่นเคยนะครับซึ่ง challenge ในวันนี้นะครับก็จะเป็นการเล่น spy ยังไงก็ได้นะครับ kill ให้ถึงเจ็ดสิบตัวนะครับโอ้โห ก็ถือว่า challenge นี้ยากพอสมควรนะเพราะว่าการที่เราจะเล่น spy kill ให้ถึงเจ็ดสิบตัวนี้คือเวลาเราเล่น spy ใช่ไหมเราก็ต้องแบบจิ้มแล้วก็ออกจิ้มแล้วก็ออกนะนี่จะทำผมจะทำให้ถึงเจ็ดสิบตัวนะโอเคผมก็ถ้าใครอยากดูแล้วก็ไปดูในเกมนะครับผมเอาละ ลุย What? ผมถามจริงตะกี้มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยวะ ผมเครียดวะเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ โอ้เรื่องอะไร อะไรนักหนาเนี่ยฮะ โอเค มีปืนก็ต้องใช้ปืนนะท่านผู้ชม <laughs> Sorry โบ มุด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  Surprise สุมาเตอร์น้อง สุมาเตอร์ อันนี้คือผมเพิ่งมาไงคือผมเพิ่งมาไงก็เลยแบบ เออยังไงอะแบบเล่นได้ยังไม่ค่อยเต็มสักเท่าไหร่นะแต่ที่ผมเพิ่งมาแบบโอ้โหเขาดันไปถึงจะจะชนะอยู่แล้ว <laughs> ตอนนี้เราก็ได้ห้าตัวอยู่นะท่านผู้ชมโอเคครับผมเราก็ไปดูกันต่อเลยนะครับผมว่าจะทำได้หรือเปล่านะวันนี้ผมขอเข้มๆเลยได้ปะเข้มเข้มเลยแบบเข้มๆเลยโอเคเพราะเราเล่น spy เราต้องเข้มๆนะ spy เขาไม่ชอบเต้นเหรอ ทีท่านี้จะเต้นแบบโอ้โหไม่สนใจใครเลย
Dance, gentlemen! Dance like no one's shooting at us!
Thank you เขาเล่นกันไปห้าสิบกว่าแต้มแล้วคือผมเพิ่งมาจริงๆเลยเนี่ยผมได้เล่นสองประมาณกี่นาทีสองนาทีวะเนี่ย <laughs> โคตรโคตรเสียใจ ถ้าเป็นเนียนๆนะท่านผู้ชม โอ้ my god what the fuck กูจะเป่าทำไมวะ หนี <laughs> Sorry โบ ไม่ต้องใช้แท็กติกอะไรเยอะนายเพื่อนอันนี้อยู่อะ ดาวก็ตายไปซะ ใจเอ๋ตัวเองทำอะไรอะ <laughs> สิ่งที่อยู่ข้างบนแน่เลยนี่ไงผมเห็นเงาละผมผมบอกเลยเงาเกมนี้มันแบบ
Bye, have a great time.
<laughs> Sorry โบ เซนทีดาว ตื้อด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 ื้อ เอ้าให้ทางตันเหรอชิบหายแล้วไงโอ้โหโอ้มันไล่ล่าผมแล้วมันไล่ล่าผมแล้วเอ้า ดื้อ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  Sorry นาย โอ้โหกดขนาดนี้ มันจะโหดไปไหนทีมเรา กลางอากาศไปดิกลางอากาศไปดิเอ้าไม่ได้ว่ะ โอ้
ええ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 。
What the fuck อะไรวะเนี่ยทีมเกม Sorry sorry สวยท่านผู้ชม โอ้โหนี่สบายเหรอ ขอหน่อยละกัน โอเคก็ถือว่ามันใช้ได้นะท่านผู้ชมตานี้ก็ทีมเราแม่งโคตรสุดจัดอะ สุดจัดสีกนนาปาราโดโคตรสี่มันนี้เด้งเลยว่ะคำของใครไม่รู้ขอยืมก่อนละกัน <laughs> โอเคผมไปเราไปดูกันต่อเลยครับผมเล็งก่อนนะผู้ชมตอนนี้เรามีมันมี sentry สองอันนะเดี๋ยวเราอ้อมเดี๋ยวเราอ้อมไปทางนี้แล้วก็โฮตรงกลางไว้ให้เหลือเหลือพวกให้เขาเล่นแล้วก็เดินไปทางขวาขึ้นบันไดไปสักสองชั้นแล้วก็กระโดดขึ้นหลังคาแล้วก็กระโดดขึ้นมานี่แล้วก็เดินขึ้นไปตรงนู้นโอเค พูดอะไรของกูเนี่ย <laughs> Sentry วะ โอ้ยผมเป็นอะไรวะเนี่ย
หลอกตัวเองไปวันวันๆว่าไม่มีเธอก็อยู่ไหว
เนี้ยวไก The Sentry Sentry ของนายอะนะมอบให้ฉันซะดีๆ เด็ด เดี๋ยวทำไมวันนี้ผมกางได้ลิงเกอร์ไม่ออกวะตะเกียนี่มันเป็นอะไรเนี่ย โดนแย่งงาน <laughs> เอา sentry นี่ยังไม่พังอีกเหรอวะ ติดเล่นไงเฮ้ยผมจริงจังละผมผมผมเอาจริงละผมจริงๆละเล่นจริงๆละเล่นดีๆละเล่นดีๆละ <laughs> Sorry ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น มันกลับไม่ได้น่ะ <laughs> มันกลับไม่ได้หนุ่ม กระโดดกันเป็นจิงโจ้เลยตอนนี้ เนียนปะล่ะผมบอกเลยว่าโคตรเนียนตะกี้ตะกี้เขาลังเลว่าถ้าผมจะเป็น spy หรือเปล่าแต่ผมหันหลังไง โอ้ ฉันยังไม่ตายหรอกนะ เพราะว่าฉันตายยากยังไงครับล่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ what the fuck Everybody want to be my enemy me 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 อันนี้เขาไม่รู้เหรอวะหรือเขารู้แล้วลังเลวะ ได้เอ๋ตัวเอง ได้เอ๋ตัวเอง วันนี้มันเป็นอะไรไม่รู้อะผมแทงหลังไม่ค่อยโดนเลยว่ะมันเป็นอะไรไม่รู้อะ อุ้ยอุ้ยโอ้ก็ว่าแล้วทำไมมันกระโดดแปลกๆโอ้ that misery Everybody want to be my enemy ติด เอาว่ะหมอนี่อ่านเกมว่ะ ไม่เช็คไงไม่เช็คให้สุดไง <laughs> มันเผาผมไม่โดนนั่นน่ะตะกี้ โอ้กลับแล้วกูเกือบตายละ เนี่ยเห็นป่ะผมบอกแล้วมันจะเป็นกระจุกไงมันเลยเล่นยาก
I'm dying. Help me.
อุ้ยมี sentry เกือบละผมไม่เห็น โอเค โอเค วิวิน เอ๊ะ คิดว่าเนียนมากมั้ง thank you โอเคตอนนี้เราก็ <laughs> โคตรมันเลยท่านผู้ชมตอนที่ผมเล่น Spy ด้วยแบบตอนนี้เหวออยู่เหมือนกันนะเหวอหลายช็อตเลยมันได้อีกช็อตโอ้โหสองสามช็อตเลยแต่แกมันแทงหลังแล้วมันมันมีดมันขึ้นมันแบบมันจะแทงแล้วอะแล้วมัน ทำแล้วมันเอามือออกอะอะไรวะเนี่ยผมงงไปหมดเลยว่ะ โอเคผมไปเราไปดูกันต่อเลยครับผมเอาละบรุย เฮ้ย เฮ้ย wake up hey you wake up <laughs> เดี๋ยวกูต้องขึ้นใหม่ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยมันเห็นผมแล้วน่ะ ยังยังมันยังไม่ตายใช่ไหมยังไม่ตายยังไม่ตาย เมื่อกี้เข้าหัวด้วยแต่มันไม่ตาย คิดว่าเนียนมากมั้งตายแล้วตายแล้วตัวนี้ตายแล้ว <laughs> Thank you ออกมาไม่ได้น่ะเขาต้องรอเขาน่าจะรอ Uber อยู่โอ้โหเขาเอา sentry ออกมาด้วยว่ะ โอเคโอเค เยื่อโลภไง โอ้โอ้เฮ้ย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  เฮ้ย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 หืมเกือบละ สวยอุ้ยหืมมาจากไหนมา
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา นี่
มันลำมวยอะไรกันเนี่ยโคตรเสียเวลาเลย นี่ไงลำมวยเก๊กแล โอเค โอ้โอ้มึงยิงกันในนี้แล้ววะ โอ้โหไม่เห็น โอ้ไพโลจะมาทำไมวะเสียแผนหมดโอ้โหเสียแผนเลย เสียแผนหมดเลย นี่ไงก็มาดิ อะไรกันนักกันหนานี่ไง มาดิ โอ้ นี่ละโพด
You want to play? Let's play.
กี่อันวะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยเราจะแพ้แล้วเฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้ดิวะ ไม่ได้ดิวะอย่างเงี้ย โอ้โหได้เล่นต่ออีกเกมโอ้โห ว้า โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้เล่นต่อนะวินาทีบาปอีกแล้ว วินาทีบาปเฉยเลยโอเคผมไปเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับผม ไอ อ่าได้ ได้หมอนี่มัน question mark เสียผมได้เดี๋ยวเจอกัน ฮะว่าไง Thank you thank you เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน Nice shot nice shot nice shot เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนบีบว่ะ ผมเลยชอบจริงๆเลยเจอไอ้คนพวกเนี้ยมากูจะฆ่าแม่งให้ตายบอกเลย มา
Guess who's back?
Steve, you still doing that shit, Andre?
ทำไมเหรออ้าวคนไทยนี่หว่าอ้าวคนไทยเหมือนกันเด้ เจอกัน เฮ้ย ได้ปะเดี๋ยวก่อนเหลือเหลือที่สิบเดี๋ยวก่อนนั่น เธอไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น จับมือไว้แล้วไปโดยกันเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะ แค่ต้องการ เข้าไปดิ มาดิ เข้ามาให้หมด เจ้าคิดว่าเนี่ยคือ
With you, and that's that. Cause when it all falls down, then whatever.
I hope no one, I hope no one hits me. เฮ้ย <laughs> What the fuck ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น เอาว่ะ โคตรสุด โอ้โหเวลาก็ได้หมดไปก่อนนะท่านผู้ชมและเวลาไม่หมดก่อนผมว่าผมน่าจะถึงสองร้อยนะโอเคไม่เป็นไร โอเคผมก็ถ้าใครชอบนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมในการเล่นเกมต่อไปนะครับผม ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะสำหรับ Spy ในคลิปนี้ก็ถือว่าวืดหลายช็อตอยู่เหมือนกันนะนะ <laughs> โอเคครับผมก็เจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย